สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ติง
ติ่งให้สุด เย้ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ TREASURE MAP
อี พี ที่สิบแปดแล้ว
สิบแปด
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมี TREASURE Map มาใหม่แล้วอะ
ซีซั่นสองจ้ะ
ใช่ ซีซั่นสอง
TREASURE Map ซีซั่นสองฉันเพิ่งดูซีซั่นหนึ่งถึง อี พี ที่สิบแปดเองเหรอ
จะบอกว่าซีซั่นสองก็คือเป็น อี พี ต่อจากซีซั่นหนึ่งเลย คือแบบไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่ม
เออ
อี พี ใหม่หนึ่ง
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งมือค่ะทุกคน
เออ
รีบดู
<laughs>
เพราะว่าแบบซีซั่นสองมาแล้วอ่ะฉันเพิ่งดู อี พี ที่สิบแปดเอง
มา เราไปดูกันเลยค่ะ
เออ
하나, 둘, 셋.
ใช่
เขาเพิ่งคิดสัญลักษณ์ใช่ไหมอันเนี้ย
오늘의 컨 텐츠 뭔지 아십니 까? 네.
ไม่รู้เอ้ยแต่มันก็มีมานานแล้วนี่
모르는데
หรอ
바로 놀라운 트레저입니다.
เราอย่าสับสนนะ
재밌는 음악 게임들 을 준비 했는데
ปัจจุบันกับอดีต
อืม
요. 몸을 좀 풀어야 되잖아요. 네. 네. 가사 맞히기 게임을 할 거예요.
ทำอะไรกันอะ
다 한 번씩 보셨죠?
ทายเนื้อเพลงให้ถูก
이걸 여기서 한다고?
쉽지 않을까? 확실히 나는 한 상위권?
해볼까요?
มีอะไรจะสารภาพ
ว่า
หนูได้เมนเพิ่มอีกแล้ว
<laughs> ดีบ้า ใครใครสารภาพมา
ได้แจยอกเพิ่มมาอีกคนนึงแล้ว
จากที่ อี พี นั้นที่เราแบบเขินตัวแตก
วิ
บาย
내가 뒤에 아, 조용해.
คือตอนนี้มีสามคนแล้วนะ
อืม
สักพักทั้งวง
เออ
ไม่คีปเมน
อุ๊ยยากนะท่องชานยอกว่า
뭐 몸풀랩이야.
คือทายว่าเนื้อต่อไปจะเป็นอะไร
나 점 세 개밖에 못 들.
ใช่ท่อนเนี้ยคือแบบร้องว่ายังไง แล้วมันเป็นรีบายท่อนนี้ก็คือแบบ
찾기 힘들어진. 죄송합니다.
คือเราอ่ะอาจจะจำได้เว้ย
찾기 힘들어 진
แต่น้องๆอ่ะจะจำได้ไหม
화만.
เออฉันก็จำไม่ได้
정화마늘.
오.
ยี่สิบห้าพยางค์เลยนะ
โอ้ my god
이, 이, 위, 이, 이, 반.
아, 근데 이게 몸, 이게 몸풀기라는 게 말이 안 돼. 어떡하지? 이게 몸풀기가 아니라 지금
ไม่บางครั้งอะเพลงขนาดเพลงไทยเองเราก็จำไม่ได้นะต่อให้มันเราแบบเหมือนเราฟังบ่อยเออเราฟังแบบบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ลองผิดลองถูก
정호가 정호가
แล้วแบบนึกถึง member ญี่ปุ่นนะ
오케이, 오케이, 알겠어. 자,
ถูกไหมถูกไหม
찾기 힘들어진 정한 파트너 눈앞에 아른거린 점, 눈앞이 점이야.
แป้ง
너가 짱이야.
<laughs>
너가 짱이야. 너 짱이야. 너가 짱이야.
자, 그럼 제가 뽑도록 하겠습니다.
แล้วมันแบบเป็นแรปพี่ซันยอก
อันนี้คือหยิบบทลงโทษเหรอ
ไม่ไม่ใบ
อ๋อ
เอ้า
ให้ฟังอีกรอบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ <laughs> ชาวต่างชาติอาจารย์นี้คือแบบหน้าก็แบบ
นะ อย่างวะไปแล้วอะ
เออ แล้วดู member member ยิปไอ
내디뎌봐 두 사람. 나 진짜 억울해서 그래. 내가
เกายังแบบ
뭔데요?
ไม่ถูกเลย
한 발 더 내디뎌봐가 있다니까.
ฮารุโตะคือ แบบนั่งงงอยู่ตรงนั้นอะ
ขอโทษตั้งแต่ครั้งแรก
한 발 더 내디뎌봐.
ฮารุโตะหน้าแบบ
เออ ไม่รู้ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
이상한 빙정, 이상한 빙정, 이상한 빙정.
네? 빈정. 빈정 상했나?
빈정이 있네.
한 발 더 내디뎌봐가 있었. 그치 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 그치. 한 발 더 내디뎌봐. 그니까 그니까 그니까.
ไม่ออกความเห็นเลย member ญี่ปุ่น
가자 스머프. 더.
พี่ซอก
찾기 힘들어진 정한 파트너에게 빠진 정이야 내게 이상한 빈정. 어? 아.
ไม่ถูก
난 저 땡소리가 너무 소름.
ไม่ถูกอุ้ยชอบชอบซอกตอน
힌트 뽑겠습니다.
แรปสดแล้วอะหล่อมากเลย
그거다.
แรปเปอร์
됐다.
คำใบ้อีกคำมา
전체 띄어쓰기 공개. 아.
เว้นวรรคให้
우와! 우와 우와 우와. 왜 더 혼란이 왔네?
พี่จุน นี่แบบ
아, 형 찾기 힘들어.
react แรงมาก
เออ react แรงเวอร์
진정한 파트너.
ดูดิ
<laughs>
ดูดิ
ตาที่แบบ
누구야? 너 누구야? 너 누구야? 너 누구야?
<laughs>
아, 마지막이 저 이상 이상한 뭐 빈점 이랬잖아요. 근데 저 두 글자 두 글자.
ใช้ทักษะของการแต่งเพลงมาใช้ด้วยนะ
빈정상했다라는 말이 있어요.
อ
상한 빈정.
ื ม
เออคือแบบความใกล้เคียงของคำอ่ะ
내 이, 아, 내.
การใช้คำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนสัมผัสคำ
อื ม
이제 장난 안 칠게요.
야, 지금 귀가 스물네 개인데. 내디뎌봐 뭐 내리려. 그쵸. 한, 한 발 더 내디뎌봐.
no comment สอง
한 발 더
เออ
คนข้างล่าง
내디뎌봐. 이게 있다니까요. 정훈이 한번 가자.
제가 할게요. 자, 그래.
ไปจองอู
다 적었다 다 적었다. 됐다. 얘, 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 뭐, 얘 뭔가 성공했다.
ตัวแทน
자, 해보겠습니다. 찾기 힘들어진 정한 파트너 한 발 더 점이야 왜 내 비상한 빈정.
ไม
ไม่ถูก
่
궁금하다. 말이 안 돼. 어이.
도대체
와.
아, 이 비상한 와.
โอ
신기한 게 가사를 안 하니까
้ย
ผิดไปนิดเดียวเองอ่
들려.
한 발 더 내디뎌 어디
ะ
เออ
갔어? 한 발 더, 한 발 더 내디뎌 어디 갔어? 아, 찬혁이 형 어떻게 뵙냐 진짜. 몸이 너무 풀렸어.
이번 게임을 통해서 이긴 팀이 이 룰렛을 돌릴 수 있는 기회가 있어. 뭐가 있어?
ลุ้นรางวัลอีกแล้วเออ
วงล้อนี้มันกลับมาอีกแล้ว
야, 우리 대학생 두 명 있어.
나 쌀과자.
돌려서 노트북이 나온다? 그럼 노트북 가져가면 돼. 와, 근데 형 어떻게 했어 노트북?
อุ๊
저희 정했어요. 저희 팀명.
หมดแล้ว
บังเอิญมาก
하나, 둘, 셋. 와이지는 우리 거! 저희의 팀명은 랩탑이고요. 구호는 노, 노트.
กินน้ำก่อน
노트북은 우리 거! 알라 알라 화이팅!
엄마 나 티비 나왔어.
우리 팀명이 그거야.
아, 노트북과 와이지.
노트북과 와이지.
โอ้หนูไม่มีแรงเลยอ่ะเธอจะเอาโน้ตบุ๊กเลยแต่ไม่มีแรงเลยนะ
เออ
할 수 있을까, 정한이?
와, <laughs> 재밌다 이거.
ต้องวั น
정한이는 섞인 노래 두 곡을 듣고 가수와 노래 제목을 맞출 수 있다, 없다. 두둥.
ทายว่าน้องจะร้องถูกไหม
날 믿어주세요, 형들. 나 믿어줘요. 하나, 둘, 셋. 나 너네 믿고 했다.
เพลงอะไร
이제 게임이니까 완벽할 수 없잖아요.
โหอับอ่ะ
아,
พี่ซอกคือแบบไอ้นี่นะ
정답은 바비 선배님의
บาร์บี้ซัมเบนิม
하나 더 있어요? 같이 틀어줬어.
เออมันมีกี่ เพลง
두 노래가 섞였어. 그 두 노래
มันมีสองเพลงในเมื่อกี้
바비 선배님의 꽐라랑
กัวลา
그 꽐라요.
โอ้
그래 내가 개다. 그래 내가 개다. 어, 근데 이 정도면 재밌지. 루토는 노래 전주 일 초만 듣고 가수와 노래 제목을 맞힐 수 있을까 없을까?
ได้ไหมได้ไหมหนึ่งวินาทีนารุโตะจะฮารุโตะจะ
잘 맞을 수 있는 게
아,
ตอบได้ไหม
มันมันจะออกมายังไงแบบอะ
ทั้งชื่อ
<laughs> อย่างนี้เหรอหนึ่งวินาที
루토 사랑해! 아니 여기는 왜 반대야?
อ่ะ ถูกไหม
진짜 제발, 진짜 제발.
อ่ะนี่ว่าก็โตตอบได้
아,
Last Farewell
อ้า เออบิ๊กแบงบิ๊กแบงบิ๊กแบงเขาให้ตอบชื่อศิลปินใช่ปะ
ชื่อศิลปินและชื่อเพลงมันมีสองเพลงอ่ะ
ฮะ
아 멜로디 나는데 제목은 몰라요.
어, 아니야, 너 알아.
เฮ้ยแต่บ้านเขาชอบบิ๊กแบง
내가 어제 말해줬어.
Baby baby baby
ไม่มันคือ Last Farewell
마지막 인사.
<laughs> น้องคือเกิดไม่ทันหรือเปล่า
아사히 형은 미쳐가네를 두 배속으로 춤을 출 수 있다, 없다.
Going Crazy คูณสองได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้แหละอืมไปวิกกี้ไอดอลหนูต้องทำนะลูก <laughs> ลูกหัดไว้
โอ้ยวงวานนะสิพี่จุน
준비 형은 빅뱅의 Bang Bang Bang을 두 배속으로
เต้นแวงแวงแวงด้วยความเร็วคูณสองได้หรือไม่
โอ
춤을 출 수 있다, 없다.
้
하나 둘 셋.
ไม่ได้ใช่แล้วก็ตอบว่าได้
다 알겠습니다.
ไม่ได้
후회할 줄 알아 다들.
전혀 안 돼. 빼박켄트. 야, 오케이.
<laughs>
เรายังไม่ได้เลย
와, 이거 진짜 빠르다. 정우는 사진 두 장을 보고 그 가수의 활 동곡을 맞출 수 있 다,
อ่าของจออู ถ้าศิลปินสองคนคิดว่าจออูสามารถตอบชื่อเพลงได้ไหม
없 다.
없다. 블랙핑크 선배 뚜두뚜두인데 이거 하고 있어. 막 그럼 바로 맞추지. 그거 표지 이거야. 무대 사진이 나올 수도 있는 거잖아.
아, 그래? 아. 하나, 둘, 셋. 네, 집 중.
เชื่อใจน้องหน่อย
โอ้
แทยังมีแทยังคนหนึ่ง
저 뭐야?
แล้วอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ทัน
อ่ะ
แทแทยังสองคน
แฟนสองบั้มไหน
울 것 같아.
บัม
มันมีสองบั้ม
บัม
우리 엄마 감사합니
บัม
ลิงกาปะ
다. 우 리 엄마 태연, 태연 선배님
ลิงกาลิง
ลิงกะลิงกะลิงกับ
팬이에요. 어, 죄송하고, 진 짜 죄송합니다.
กับ มันมีสองอันอ่ะมันเฮ้ยแล้วแบบมันโทนสีเดียวกันคือมันพล็อตเดียวกันมันต่างกันแค่ทรงผมอ่ะ
첫 번째
ใช่
ลิงกากับ
는 뱅뱅뱅이고요.
แมงแมงแมงเหรอ
와!
ไม่ใช่
와!
ไม่ใช่
왼쪽은 타이틀 곡이
รัดแดนเหรอ
달링, 달링 Wake Me Up.
달링이 고
ดาริงกับ
오른쪽은 눈, 코, 입.
눈, 코, 입.
I know sleep
정우 야, 이, 이, 이제, 이제 듣자.
อืม
มันคือ
오, 와, 바로 돌려요?
มันภาพเหมือนมันเหมือนภาพเดียวกันอ่ะ
어, 아, 이게 나 와.
มันแบบ feel เดียวกันแต่มัน
한다? 하나, 둘, 셋.
เอาโน้ตบุ๊กมาได้แหละแล้วข้าวเกรียบ
ข้าวเกี่ยว
설마 너 상품이 없어졌어 이미.
จองอูคืออยากกินข้าวเกรียบอะไรเงี้ย
잘 먹겠습니다.뒤에는 짭 짤하고 앞에는 달아서 단짠.
แต่ทีมนี้ได้ไปแล้ว พี่จูนทำไมต้องอยากกัดก็ได้พี่จูน
노래 틀어주세요. Let's go.
일단 주도권은 무조건 잡자.
อันนี้ต่อเพลงว่าแบบ
느낌 하면은
สี่คน
เอออ่า
Star นะโอเคอ่าต่อเพลงต้องต่อเพลงต้องต่อเพลง
나 어떡해. 나 어떡해. 나약한 날 견딜 수 없어.
สู่ออฟซา
애써 두 눈을 가린 채.
มา
나 어떡해. 진짜.
น่ารักจัง
나 어떡해. 나약한 날 견딜 수 없어. 애써 두 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊 어 야 겠 어.
너 야 겠 어 Let's kill this love.
เก่งมากมากชีโฮ
방출 주고 있네.
죽겠다.
아니야 거야 헤어짐에
이기적인 거야. 외면했어 네 눈물을. 죽겠다. 또 어김없이 너의 흔적이 나만은 괴롭힌다.
죽겠다.
아. 죽겠다. 또 어김없이 너의 흔적이
ลูกจะร้องอีก
죽겠다.
또 어김없이 너의 흔적이 나만을 괴롭힌다. 죽겠다. 남 대하듯이
돌아섰는데 왜 나만 외로울까.
또 어김없이 돌아
ไม่ถูก
넘긴 거 넘긴 거잖아요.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 
오케이 오케이. 또 어김없이
죽겠다. 또 어김없이 너의 흔적이 나만 괴롭힌다. 죽겠다. 남 대하듯이 돌아섰는데 왜 나만 외로울까. 예.
야, 다음 거 와이지 먼저 줘.
No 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 no.
บังอีก
들이키고 나니 모두 다 예뻐. 열심히 널
어디 나올라나 어디 나올라나.
씩씩하게 말을 걸어.
씩씩하게
씩씩한
네
เนี่ยลูกจีดี ลูกจียงมาก
훔치는 너의 입술에
พี่จีฮุน
훔치는 너의 눈빛이
눈빛에 눈빛에
훔치는 너의 눈빛이 입술은 반짝 마르지.
입술은 반짝
훔치는 너의 눈빛에 입술은 바짝 마르지. 오랜만에 느껴보는 이런 떨림 이러지도 저러지도 못해.
เห็นดา
막 이거 될 것 같아 뭔가 배 아파.
ได้ไรเขาเก็บไหม
ใส่กรอก
กินจนอิ่มอ่ะลูก
เออ มันดูไม่น่ากินเลยนะไส้กรอกเขาเนี่ย
เขาแบบ
จองโอ้โหน่าจังว่ะเต้นถ่ายเพลงเฮ้ยเออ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  My love is your fire.
이게 뭐야? 아, 아.
หนู
ท่านี้ท่านี้
อะไรอะ
บางครั้งมันก็นึกไม่ออกอะ จองวานคือ <laughs> จองวาน เพิ่งนึกได้
너가 생각하는 그거야.
มาโยคือแบบ
ยังวะ
นึกออกแล้ว บุญจานา
블랙핑크 선배님의 Fire! Fire 이거지.
ไม่
Boom boom boom.
와, 맞아요.
ริดึมชาริดึมชา
ถึงค่ะอ๋อแบบ
ริดึมชา
อ๋อแบบ
ริดึมชา ริดึมชาเอ้
เอ้ย
시작.
아.
กูดบอย
โอ้
แกทำท่านี้คือจะนึกถึงโซโล่เจนนี่นะ เหรอ เออมันจะนึกถึงโซโล่ของเจนนี่ได้นะ
빛이 나는
ว่าแล้ว
아, 아니 이거 해야지. 아니 good boy인데.
Good boy ไม่ใช่ ได้มาได้ว่ากิสได้มาได้ว่าชิดมันจะได้ว่าโย
ไม่ได้มาดิ
ได้มาได้มา
대성 선배님의 알바.
네, 맞아요.
맞아.
다시요, 다시.
맞아.
아, 맞아요? 어.
มา แจยอกคือ
아.
ตอนที่ใบ้อะไม่ได้นึกถึงเพลงนี้
어려워요? 형만 따라해.
ให้น้องไปดูทาง
ผิดท่าผิดท่า
그냥 따라해. 아, 오케이, 오케이. 그것만 해. 어.
이거는 블랙핑 선배님의 마지막
มาจิมักชอดอก
เก่งมาก
อ่ะ
Yes sir one of a kind.
One of a kind
저, 저는 내가 좀 더
พี่จุนคือไออย่างวะ ยังนึกไม่ออก นึกออกแล้วไป เราทำหน้าดูทำหน้า
เราต้องทำหน้าด้วย
One of the kind
สแวกมากแม่
อืม
요시가 알아 근데.
คอฟฟี่บิน
Hello.
ถูกต้อง
นะ เพลงเพลง
One of a kind.
เอ้ย
แบล็คพิงค์ไง
ก็ก็ง่ายอยู่นะ
เออ
เต็มเต็มยายา
ยายายาบุมบายา
아.
น่ารักจังวะ น่ารัก
아 잠만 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 잠만. 아, 나 앞에 봐.
무슨 노래 아니야?
아, 날 거야. 아, 날 거야.
ยังไม่ได้ใบ้เลย ไม่มันต่อยอดกันตั้งแต่แบบรอบแรกเข้ามาหมุนหัว
เออ
빰빰.
여기다 뭐
เที่ยว
จิเป็นนานานาเป็นจิ
นาดูจิจิเบ
นานาเป็นจิ
นานาดูจิจิเบนามาแบดเกิล
girl มา bad girl
เออ พี่จุนอ่ะนึกภาพออก
เออ
오케이, 나 모르겠어. 야, 야! 근데 요즘 노래 제목을 몰라. 아니, 이 느낌이 아닌데? 봐봐, 느낌이 봐봐.
นะ
จำจำได้
เออ
누, 누구 선배님?
씨엘 선배님. Yes!
씨엘 선배님의
나쁜 기집.
오! 오, 어떻게 알아, 대박.
자, 누르겠습니다. 세바, 세바.
ได้อะไรได้อะไร
어! 와! 또 쌀 맞아요?
รอบสองแล้วนะ
เข้า เข้าเกียร์สองรอบแล้วนะ
저희가 놀라운 TREASURE를 한번 해봤는데 어떠셨나요? 놀라워요. 놀라워요. 저희가 이럴, 이럴 줄은 몰랐어요. 다음에는 좀 더 재밌고 좀 더 모든 걸 더 잘하는 TREASURE가 될 수 있도록 노력하겠습니다. 하나, 둘, 셋, 셋!
ใช่ป่ะ
จบแล้วว่า
แป๊บเดียวเองเนาะ
ไม่ แต่ตอนกู๊ดบอยอ่ะ พี่
ตลกมาก
เฮ้ยพี่
มันคือแบบกู๊ดบอยไม่ใช่
กู๊ดบอยไม่ใช่ แล้วแบบแจยอกคือแบบ ทิ้งไหล่อ่ะ ทิ้งไหล่ <laughs> กลายเป็นโซโล่ของเจนนี่ โอ้
เอ็นด
ยแบบ
ู
สนุกอ่ะทายเพลงของแบบของแบบพี่พี่
อืม
วาย จี ใช่ไหมล่ะก็แบบ
อืมอืม
ชอบ อี พี นี้คือแบบชอบแบบฮาร์ดกระจัดกระจาย
อืมดีมาก
เออ สรุปของกินไอของรางวัลที่ได้ก็คือเป็นของกินทั้งหมด ไม่มีใครได้แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กอะไรไปเลย
ไม่มีไม่มีได้ข้าวเกรียบได้ไส้กรอก
ใส่กล่อง
ทีมซ็อกคือแบบข้าวเกรียบสองรอบอยู่
อืม
กรุบกรุบ
โอเคสำหรับเทปนี้ก็สนุกมากอีก อี พี หนึ่ง หัวเราะกันกระจัดกระจายเลยจ้ะ
สนุกขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้
เออ
ดูจากพวกเราก็คือแบบใช้ energy เยอะมากในการหัวเราะ
เหนื่อยมาก รู้สึกเหนื่อย
โอเค
ไป
เราเจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยกัน กดแชร์ด้วย
โอเค
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
미쳐가네 나는 미쳐가네 미쳐가네 내게 미쳐가네 난 너에게 빠져있어 널 사랑하고 있어.